อุบัติเหตุเรือสปีดโบ๊ทชนกับเรือประมงเป็นเหตุให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิต 2 รายทำให้หลายหน่วยงานต้องทบทวนมาตรการดูแลความปลอดภัย ขณะที่ท่าเทียบเรือต่างๆในจังหวัดภูเก็ตเองก็มีความตื่นตัวในการตรวจสอบความพร้อมสภาพเรือและอุปกรณ์ช่วยชีวิตเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและที่สำคัญคือนักท่องเที่ยวต้องสวมเสื้อชูชีพตลอดเวลาที่อยู่บนเรือติดตามได้จากรายงานครับ
脑袋中间，OK，这样的话就不会往上下跑了。然后你觉得松的话。
มัคคุเทศก์ชาวจีนกำลังสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิตบนเรือรวมทั้งข้อปฏิบัติระหว่างการเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มหนึ่งซึ่งกำลังจะโดยสารเรือออกจากท่าเทียบเรือขนาดใหญ่ในตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเพื่อไปดำน้ำชมปะการังที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่โดยเน้นย้ำให้นักท่องเที่ยวสวมเสื้อชูชีพและนั่งในจุดที่บังคับตลอดการเดินทางซึ่งนักท่องเที่ยวต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รู้สึกกังวลเรื่องความปลอดภัยเนื่องจากเห็นว่าพนักงานบนเรือมีการเตรียมความพร้อมและอธิบายขั้นตอนการปฏิบัติตัวอย่างละเอียดและพวกเขาก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามเพื่อความปลอดภัย การเพิ่มความเข้มงวดให้ผู้โดยสารทุกคนสวมเสื้อชูชีพสะท้อนให้เห็นถึงความตื่นตัวของผู้ประกอบการที่ให้ความสำคัญกับการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งจังหวัดภูเก็ตมีท่าเรือสปีดโบ๊ทหลายแห่งบางแห่งมีเรือให้บริการไม่ต่ำกว่าวันละ50 ลำและมีนักท่องเที่ยวใช้บริการเป็นจำนวนมากซึ่งก่อนออกเดินทางทุกครั้งจะต้องให้ความรู้ทักษะเบื้องต้นในการใช้อุปกรณ์ตรวจสอบสภาพเรือรวมทั้งพนักงานบนเรือที่จะต้องอยู่ในสภาพความพร้อม 100%
ช่วงเช้ามาก็ เตรียมพร้อมระดับในเรือ อย่างเช่นชูชีพน้ำผลไม้อะไรเอ่ยเตรียมพร้อมทุกอย่างครับ <coughs> ก่อนที่แขกจะเตรียมตัวลงเรือมา ก็จะทำทุกอย่าง เพื่อความ <coughs> สะดวกของแขกและความปลอดภัยของแขกในแต่ละวัน ความพร้อมของตัวกับผมเองและพนักงานร่วมพนักงานทุกคนก็มีความพร้อมเพียงอยู่ทุกคนครับ พักผ่อน ก็มีความเพียงพอ
ในส่วนของการดูแลของนักท่องเที่ยวนะครับ ก็คือกรณีที่นักท่องเที่ยวลงเรือนะครับ ก็บังคับให้ใส่ชูชีพ ก่อนที่เรือจะออกจากฝั่งนะครับ แล้วกรณีที่มีนักท่องเที่ยวนั่งไปในเรือก็บังคับให้ใส่ชูชีพ
คำสั่งของกรมเจ้าท่าที่กำชับให้ผู้ประกอบการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวเต็มรูปแบบและบังคับใช้กฎหมายสูงสุดหลังเกิดอุบัติเหตุเรือสปีดโบ๊ทชนเรือประมงทำให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิต2 รายโดยเรือทุกลำต้องผ่านการตรวจสภาพแต่ปัญหาที่พบคือภายหลังออกจากท่าเทียบเรือแล้วผู้โดยสารบางส่วนถอดเสื้อชูชีพดังนั้นจึงต้องให้มัคคุเทศก์ช่วยดูแลขณะที่อยู่บนเรือซึ่งนอกจากจะทำให้ตัวนักท่องเที่ยวปลอดภัยแล้วยังจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆด้วยทีมข่าวภูมิภาคห้องข่าว NBT